สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมาลงคลิปสาระความรู้ในการที่เราสิเพาะไข่ตั๊กแตนนะคะ อันดับแรกเราก็สิมีทราย ทรายรองพื้นก่อนนะคะ เอาทรายมารองพื้น แล้วก็พรมน้ำให้มันหมาดๆแหน่ ประมาณว่าบ่เปียกเกินไป แล้วก็บ่แห้งเกินไป พอหมาดๆ อันนี้บ่แม่นนะคะ อันนี้ตัว <laughs> หลังจากนั้นเราพรมเสร็จแล้ว เราก็ทุบดินให้มันแน่นๆ ให้มันแน่น เพราะว่าหยัง ก็เพราะว่าเวลาเราเอาไข่เรียง เอาไข่ตั๊กแตนเรียง เวลาไข่เขาจะออกมา มันแน่น มันสิบ่มุด บัดนี้เราตีให้ดินมันแน่นแล้วปุ๊บ เราก็เอาไข่ตั๊กแตนเรียง หลังจากนั้นเราก็สิเอาขุยมะพร้าวผสมกับทรายนิดหน่อยนะคะ ขุยมะพร้าวผสมกับทรายนิดหน่อย โปะไว้ทางเทิง แล้วก็บ่หนาเกินไป ถ้าหนาเกินไป ตั๊กแตนสิออกยาก สั่วสิหมุนออกมาได้ เวลาเราไม่เราตอก เพราะว่าเวลาเขาพร้อมที่จะฟักออกจากไข่มานี่ เขาสิบ่มุดลงทางใต้ เขาจะมุดหาขึ้นมาหาพื้นที่มันสามารถมุดได้ง่าย ก็คือทางเทิงที่เราปูด้วยขุยมะพร้าวที่ผสมกับทรายนิดหน่อย อันนี้สิเพาะในประมาณขีดกว่าๆนะคะ เวลาเราเรียง เราพยายามอย่าให้เขาซ้อนกันหลายนะคะ อย่าให้เขาซ้อนกันหลาย เพราะว่าถ้าซ้อนกันหลายเกินไป เขาออกยากนะคะ อันนี้เขาออกยาก อันนี้ไข่ของเจ้าของเองที่คอกที่ได้พัก เอามาเลี้ยงนะคะ เอามาเลี้ยงได้อยู่ เก็บไข่อันนี้รอบที่สองนะคะ รอบสอง ก็เลยทันได้ขาย ก็เลยเอามา เราสิเรียงบ่ให้เขาทับกัน ค่อยเรียงไป ใจเย็นๆไปค่ะ อันนี้ไข่เห็นบ่ ไข่ พอเราเรียงเสร็จแล้ว เราสิพรมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็สิเรียงไปก่อนเรื่อยๆ ตั้งกล้องไปกันนะ <laughs> เรียงไปใจเย็นๆไป ตั๊กแตนคอกแรกลงทุนไป ค่าไม้ ค่าตาข่าย ตอนนี้ได้ทุนคืนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ทุนคืนมาแล้ว ก็เลย เราก็เว้าตามซื่อเนาะว่าเดี๋ยวนี้คนมันเลี้ยงหลาย ตอนแรกเราก็เลี้ยงเพื่อขายไข่ พักหลังเนี่ยเมื่อไข่เขาเอาของเราไปมันมีการขยายพันธุ์หลาย เราก็เลยสิต้องมีการเลี้ยงโตไว้หลายนำ บัดนี้เราเมื่อคนเลี้ยงได้ไข่หลายแล้ว เขาก็สิบ่ซื้อไข่นำเราเดะบาดนี้ แม่นบ่จ้ะ เขาก็สิบ่ค่อยมาซื้อไข่นำเรา ดังนั้นเราก็สิต้องเป็นหันมาขายโต เลี้ยงเอาไข่มาเพาะเองแล้วก็มาขายโตนะคะ ดังนั้นอันนี้มันหลายเกิน ก็หยิบออกจักหน่อย <laughs> แนวมันสิทับกันหลายมันออกยาก ดังนั้นเราก็ค่อยค่อยเรียงไป เหมียว พนักงานช่วย พนักงานช่วย เรียงไปก่อนนะคะ เรียง อันนี้เอาฟองน้ำเอาจุกอิหยังมันออกแล้ว อันนี้สิมีแต่ฝักที่มันเป็นไข่โดดๆเลยแล้วค่ะ จ๋า ว่าไงคะ ไอ้ตัวดำเฉาก๊วย ครับผม จ้าลูก แม่เลี้ยงตั๊กแตนอยู่ค่ะ ครับผม โอ้ มันเยอะเกิน เดี๋ยวก่อนนะ เพราะว่านี่ว่าสิใส่ให้มันได้ เราสิเพิ่มขนาดมันค่ะ พยายามอย่าให้เรียงทับกันหลาย ถ้าทับกันหลายก็ตั๊กแตนเขาออกยาก ออกยากเลยสิทำให้ไข่เราสิเสียโตมันหลายเนาะ อันนี้คือเราเรียงเรียบร้อยแล้ว เอาประมาณนี้ อันนี้สิได้อีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้สิได้อีกชุดหนึ่ง เมื่อเรียงเสร็จแล้วปุ๊บ ส่วนต่อไปก็คือส่วนผสมของทราย ทรายกับขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ผสมกับทรายนิดๆหน่อยๆ เราสิเอาตัวนี้นะคะมาโรย โรยปิดหน้า แต่ก่อนที่เราสิปิดหน้า เราก็สิพรมน้ำให้ไข่ก่อน เพิ่มความชื้นให้ไข่จักหน่อยก่อนนะคะ นี่ฉีดน้ำ เพิ่มความชื้นให้เขาหน่อย ปึ๊บ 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 พรมน้ำนิดนิดหน่อยหน่อย ปึ๊บ เมื่อเขาได้ความชื้นแล้ว หลังจากนั้นเราก็สิเอานี่ขุยมะพร้าวที่เราผสมกับดินทราย เอามาโรยกับเขาเบาๆ บ่ต้องเอาหนาหลายเด้อค่ะ ทำไมถึงเป็นขุยมะพร้าว เพราะว่าเขาสิมีช่องว่างในการมุดขึ้นมาผสมกับทราย ถ้าเราใส่หนาเกินไปเขาสิโรยยาก เขาสิมุดขึ้นมายาก ดังนั้น นี่ เอาพอปิดไข่ไว้ หลังจากนั้น เราก็จะฉีดน้ำอีกหนึ่งรอบ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว อันนี้เด้อจ้า อันนี้พร้อมเข้ากรง พอเราเพาะเสร็จแล้ว เราก็เอาเข้ามาไว้ที่คอกเลย เห็นบ่คะ อึ๊บ อันนี้มันไม่คอกให้เขา อึ๊บ นะจ๊ะ นี่ อันนี้ขนาดคอก เมตรครึ่งคูณเมตรนะคะนี่ อันนี้เลี้ยงไว้ในบ้าน อากาศในบ้านได้ แสงได้ อันนี้เฮ็ดเองนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้นะคะ อันนี้ก็มีซิป สองซิป เราก็เก็บไว้ในนี้ นี่ นี่นะคะ เสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวจะเหลือไข่อีกนิดนึงนะคะ ก็สิใส่อีกกระบะหนึ่ง จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดติดตาม สนใจสามารถมาเบิ่งงานได้นะคะ ตอนนี้ที่ตั้งที่เลี้ยงอยู่ ฟาร์มอยู่ที่อำเภอเขาสวนกวางนะคะ จังหวัดขอนแก่น เป็นงานอาชีพเสริม มีอาชีพหลักอยู่ แต่หาอาชีพเสริม ซุมื้อนี้เราเฮ็ดงานตัวเดียวบ่ได้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะ จั่งใดก็มีข้อเสนอแนะก็โทรมาหากันได้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ปึ๊บ